สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจ.ค่ะ พบกันเป็นประจำกับเราสองคนนะคะดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ค่ะดิฉันพิกุลเสาวลักษณ์นะคะ พบกันทุกครั้งนะคะทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะรายการที่นี่อบจ.ของเรานะคะก็เป็นรายการที่เราจะมานำเสนอนะคะการปฏิบัติงานผลงานภารกิจของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะแล้วก็ติดตามได้นะคะเป็นประจำทุกวันศุกร์ทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ทางช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาก็หลายหลายคนก็ได้หยุดยาวแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างบางคนก็อยู่กับครอบครัวสังสรรค์กันไม่ทราบพี่เหมียวไปที่ไหนกันมาคะ
ค่ะ ปีใหม่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะก็อยู่บ้านแต่ว่าก็ไป
จ้ะ
ทำบุญนะคะวันที่1มกราเนี่ยก็ไปทำบุญรับปีใหม่ก็เหมือนกับหลายๆคนนะคะก็ต้องไปเพื่อยังไงรับปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
2565 นะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวด้วย
ใช่ ค่ะเช่นเดียวกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะเริ่มต้นในปี
ค่ะ
2565 ค่ะก็ได้ไปร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะเพื่อรับวันขึ้นปีใหม่ 2565 ค่ะที่ทางจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะคะเวลา 7 นาฬิกาพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท่านก็ได้มอบให้พลตำรวจตรีวิทูลคลังพลอยที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะไปร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 199 รูปค่ะที่บริเวณด้านหน้าเทศบาลนครนครสวรรค์นะคะบนถนนอัฐกวีก็มีพระสงฆ์นะคะที่จะเดินรับบิณฑบาตตั้งแต่บริเวณเชิงบันไดเขากบค่ะยาวไปจนถึงบริเวณหน้าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์นะคะซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็ได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในวันที่ 1 มกราคมเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับพุทธศักราชใหม่ทุกปีค่ะซึ่งก็จะมีพระภิกษุสงฆ์นะคะที่จะเดินรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากประชาชนชาวนครสวรรค์รวมไปถึงค่ะก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆด้วยนะคะที่จะพร้อมใจกันนำข้าวสารอาหารแห้งไปรอใส่บาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่กันเป็นจำนวนมากทุกปีค่ะ
ค่ะซึ่งในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะก็จะมีหลายหน่วยงานทั้งเอกชนและก็ภาครัฐเข้ามาสวัสดีปีใหม่ได้นำกระเช้ามาสวัสดีปีใหม่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา
ค่ะ
แล้วก็มีหลายท่านหลายหน่วยงานที่เราก็ไปสวัสดีปีใหม่ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ค่ะ โดยช่วงต้นสัปดาห์นะคะพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้นำคณะผู้บริหารและคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เดินทางเข้าร่วมมอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2565 ให้แก่นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ที่อาคารสำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์โดยได้มีการมอบกระเช้าของขวัญอวยพรปีใหม่และให้พรปีใหม่ซึ่งกันและกันเป็นการสร้างความสามัคคีและแสดงไมตรีจิตมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะจากนั้นพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นะคะนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมคณะผู้บริหารได้ร่วมพูดคุยถึงการดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆและหารือแนวทางการปฏิบัติการพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกันภายในห้องทำงานของนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะก็ยังได้นำทีมคณะผู้บริหารนะคะเดินทางไปสวัสดีปีใหม่กับท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาด้วยนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยเขาก็ได้ให้การสนับสนุนค่ะด้านของบุคลากรนะคะด้านของอาจารย์ที่คอยดูแลงานด้านวิชาการให้กับทางอบจ.มาโดยตลอดค่ะ
ค่ะ
โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะพร้อมกับคณะผู้บริหารก็เดินทางไปเข้าพบแล้วก็มอบกระเช้าเพื่อสวัสดีปีใหม่ค่ะท่านอาจารย์ดร.ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกัดนะคะอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาและทันตแพทย์สุพจน์หวังปรีดาเลิศกุลประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะของกรรมการสภามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งทางท่านอธิการบดีนะคะท่านบอกว่ารู้สึกดีใจที่ทางนายกอบจ.นครสวรรค์และคณะได้มาเยี่ยมแล้วก็ได้ชื่นชมนะคะท่านนายกแล้วก็คณะที่มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วก็การดำเนินการบริหารจัดการน้ำที่ดีซึ่งถือว่าจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็จะสามารถช่วยเหลือชาวบ้านและก็เกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะ และส่วนด้านของท่านนายกเองนะคะท่านนายกอบจ.ท่านก็ได้กล่าวขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะคะสำหรับการสนับสนุนด้านของบุคลากรอาจารย์ที่ได้คอยให้การดูแลงานด้านวิชาการและก็การให้คำแนะนำช่วยเหลือนะคะในด้านงานแผนที่ทางอบจ.จะต้องพึ่งพิงความรู้ทางวิชาการต่างๆค่ะ
ค่ะส่วนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะวิทยาเขตนครสวรรค์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ไปร่วมสวัสดีปีใหม่กับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ โดยในวันดังกล่าวนะคะก็จะได้มีการวางแผนทำ MOU เกี่ยวกับผู้สูงอายุด้วยค่ะ โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะเข้าพบและมอบกระเช้าเพื่อสวัสดีปีใหม่กับคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์โดยมีแพทย์หญิงมนทการโอประเสริฐสวัสดิ์รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์นายแพทย์เชิดเกียรติเติมเกษมสารผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์มหิดลบำรุงรักษ์จังหวัดนครสวรรค์และคุณระวีวรรณตันสุวัฒน์หัวหน้าแผนกผู้ป่วยใน IPD ให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมปรึกษาวางแผนสำหรับการจัดตั้ง MOU เกี่ยวกับผู้สูงอายุ Wellness Center สำหรับผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งมีการกำหนด Master Plan ต่างๆเตรียมจะทำระบบศูนย์พักฟื้นสำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุที่จะช่วยเหลือให้ผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ติดเตียงมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด โดยมีสถานที่รองรับในปัจจุบัน 60 เตียงและสามารถขยายเป็น 300 เตียงในอนาคตค่ะ
ค่ะโดยที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะท่านก็บอกว่าทางอบจ.นครสวรรค์ของเรานั้นมีแนวคิดที่จะประสานความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเนื่องจากว่าทางอบจ.ของเรานะคะมีสถานสงเคราะห์คนชรานิคมเขาบ่อแก้วนะคะกองสวัสดิการและสังคมแล้วก็ในปี 2566 ค่ะก็จะมีรพสต.อีก 101 แห่งนะคะที่จะโอนเข้ามาอยู่ในสังกัดของกองสาธารณสุขซึ่งก็จะทำให้มีบุคลากรทางการแพทย์นะคะรวมไปถึงอสม.เข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะโดยก็จะช่วยเหลือนะคะดูแลแล้วก็ร่วมพัฒนาศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็จะเป็นโครงการนำร่องไปพร้อมกันค่ะและอีกทั้งอบจ.เองนะคะก็พร้อมที่จะสนับสนุนทางมหาวิทยาลัยในทุกด้านทั้งเรื่องของการจัดภูมิทัศน์นะคะเรื่องของการทำถนนหน้ามองค่ะเพื่อให้สัญจรไปมาได้สะดวกแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะคณะของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้าเยี่ยมชมศึกษาการปฏิบัติงานของสถานดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะพักฟื้นนะคะแผนกการแพทย์แผนไทยแผนกแพทย์แผนจีนและแผนกกายภาพบำบัดของศูนย์การแพทย์มหิดลบำรุงรักษ์ด้วยค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็ยังต่อเนื่องนะคะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะที่แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรของเรานะคะก็ได้มีการมอบของขวัญปีใหม่นะคะให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะโดยการเปิดให้บริการใน2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือในส่วนของอควาเรียม
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็การแสดงจระเข้หวาดเสียวค่ะโดยเป็นการเปิดให้บริการฟรีนะคะให้กับนักท่องเที่ยวเป็นของขวัญปีใหม่ตั้งแต่เมื่อวันที่31ธันวาคมค่ะ ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศที่แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่กันสักนิดหนึ่งนะคะบรรยากาศเรียกได้ว่าค่อนข้างจะคึกคักค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราได้ปิดให้บริการมาตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะนักท่องเที่ยวก็เลยตั้งตารอแล้วก็อยากจะมาเที่ยวนะคะที่แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรมีการสอบถามเข้ามาเยอะนะคะว่าปีใหม่นี้เนี่ยบึงบรเพชรจะเปิดให้บริการไหมนะคะเพราะว่าหลายคนตั้งใจที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวบางครอบครัวก็เดินทางผ่านจังหวัดนครสวรรค์แต่ก็ตั้งใจค่ะที่จะอยากจะแวะนะคะพาครอบครัวมาเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันค่ะเราก็เลยทำการเปิดให้บริการในช่วงตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับชาวนครสวรรค์และก็นักท่องเที่ยวด้วยแต่ว่าเราไม่ลืมนะคะที่จะมีมาตรการเข้มนะคะในการคัดกรองป้องกันโควิด -19 ก็เริ่มตั้งแต่บริเวณทางเข้านะคะเราก็มีการให้นักท่องเที่ยวนะคะได้แต่ต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะทำการตรวจวัดอุณหภูมินะคะร่างกายทุกคนแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้แสดงประวัตินะคะสำหรับการฉีดวัคซีนซึ่งนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรเนี่ยก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วเท่านั้นนะคะโดยแสดงให้กับเจ้าหน้าที่นะคะผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือว่าจะเป็นเอกสารการฉีดวัคซีนก็ได้นะคะที่จะต้องนำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะจากนั้นก็ให้นักท่องเที่ยวได้ลงทะเบียนเข้าพื้นที่นะคะทำการสแกน QR code หรือว่าทำการกรอกข้อมูลนะคะลงในใบลงทะเบียนจากเจ้าหน้าที่แล้วก็แต่ละกิจกรรมค่ะก็จะมีการจำกัดคิวเข้าชมนะคะครั้งละ 20 ท่านต่อรอบแล้วก็ให้มีการเว้นระยะห่างในการเดินชมแล้วก็การนั่งชมการแสดงด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างที่อควาเรียมนะคะ นักท่องเที่ยวที่จะเข้าชมสัตว์น้ำจืดนะคะ ปลาสายพันธุ์ต่างๆ เดินลอดอุโมงค์ชมปลา ก็จะต้องมานั่งรอคิวด้านหน้าอควาเรียมก่อนนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้มาไว้บริการ เพื่อจัดคิวในการเข้าชมด้านในของอควาเรียมนะคะ โดยจะเข้าได้ประมาณ 20 คนต่อรอบ ใช้เวลารอบละประมาณ 20 นาที ส่วนกิจกรรมการแสดงจระเข้หวาดเสียว จุดการแสดงที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชม ก่อนที่จะเข้าชมบริเวณข้างใน ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกคน นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมสำหรับน้องๆหนูๆ ทั้งป้อนนมหมูแคระ ป้อนนมปลาคาร์ฟ แกะ แพะ ให้อาหารกระต่าย เรียกได้ว่ากิจกรรมสำหรับครอบครัว ซึ่งทั้งสองส่วนนี้นะคะ ทั้งอควาเรียม และการแสดงจระเข้หวาดเสียว เมื่อช่วงวันหยุด 31 ธันวาคม ถึง 3 มกรานี้นะคะ เราเปิดให้ชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
และในส่วนของนักท่องเที่ยวที่อยากจะลงเรือนะคะไปชมความสวยงามของบัวแดงกว่า 1,000 ไร่ณบ้านรางบัวค่ะทางแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรของเรานะคะก็มีเรือเอาไว้คอยให้บริการด้วยนะคะค่าบริการค่ะเพียง 1,500 บาทเท่านั้นนะคะโดยจะใช้เวลาในการเดินทางไปกลับค่ะ 3 ชั่วโมงและส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยนะคะกับการที่จะลงเรือไปชมบัวแดงที่สวยงามที่สุดค่ะก็คือช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้านะคะนักท่องเที่ยวก็จะต้องมาลงเรือกันตั้งแต่เช้า แล้วก็ช่วงสายเนี่ยสามารถชมได้นะคะถึงไม่เกินประมาณ 9 โมงหรือว่า 10 โมงค่ะนักท่องเที่ยวก็จะได้ถ่ายรูปกับบัวแดงที่เบ่งบานสวยงามเต็มบึงค่ะแต่ขอให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มีการโทรศัพท์มาจองล่วงหน้าเอาไว้ก่อนนะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 056 นะคะ 274 522 หรือ 1131 ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะคะไว้ให้คุณผู้ชมที่หน้าจอด้วยค่ะ ค่ะพี่กุลคะแล้วก็ในอนาคตค่ะบึงบรเพชรของเราเนี่ยก็จะมีแผนพัฒนา 5 ปีด้วยนะคะในโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรก็จะให้เป็นลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงกีฬา
อืม
นะคะเชิงกีฬาซึ่งก็เป็นโครงการพิเศษค่ะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดทำขึ้นตอนนี้มีการออกแบบแล้วเรียบร้อยนะคะเรียกได้ว่าสวยงามด้วยแล้วก็จะมีการนำเข้าแผนแล้วก็จะเริ่มดำเนินการในปี
อืม
2565 นี้เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในแผนนะคะก็ได้มีการแบ่งออกเป็น 8 โซนนะคะเดี๋ยวจะไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักนิดหนึ่ง8 โซนนะคะมีอะไรบ้างโซนที่ 1 ค่ะอาคารอเนกประสงค์และโรงแรมโซนที่2นะคะก็จะเป็นลานสันทนาการตลาดชุมชนนะคะร้านอาหารแล้วก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโซนที่ 3 ก็จะเป็นส่วนของส่วนต้อนรับแล้วก็ลานกิจกรรมอเนกประสงค์ค่ะโซนที่ 4 ก็คือสวนสาธารณะและส่วนออกกำลังกายโซนที่5นะคะอุทยานวิทยาศาสตร์และวิถีสวรรค์โซนที่ 6 ลานกางเต็นท์โซนที่ 7 ศูนย์แพทย์ทางเลือกแล้วก็โซนที่8นะคะทางวิ่งแล้วก็ทางปั่นจักรยานค่ะ
ค่ะทั้งหมดนะคะอยู่ใน Master Plan ที่อบจ.เราจะดำเนินการภายใน 5 ปีนี้นะคะมีการปรับรูปแบบใหม่ซึ่งเฟสแรกนะคะจะมีเริ่มก่อนก็คือก่อสร้างทางวิ่งและทางปั่นจักรยานภายในแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรรวมระยะทางไม่น้อยกว่า 8 กิโลเมตรนะคะก็คือจะแยกส่วนกันเป็น 2 เลนแบ่งเป็นก่อสร้างทางวิ่งกว้าง 4 เมตรระยะทางไม่น้อยกว่า 4 กิโลเมตรและทางปั่นจักรยานกว้าง 4 เมตรระยะทางยาวไม่น้อยกว่า 4 กิโลเมตรนะคะมีพื้นที่ทางวิ่งและทางปั่นจักรยานรวมไม่น้อยกว่า 32,500 ตารางเมตรถ้าเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นสถานที่ในการออกกำลังกายให้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงผู้ที่อยู่บริเวณโดยรอบของบึงบรเพชรด้วยค่ะและก็จะเป็นสถานที่สำหรับใช้ในการจัดการแข่งขันหรืองานต่างๆซึ่งคาดว่าโครงการพัฒนาในส่วนนี้นะคะการก่อสร้างทางวิ่งและทางปั่นจักรยานจะแล้วเสร็จในสิ้นปี 2565 ค่ะ
ค่ะซึ่งท่านนายกก็บอกเลยนะคะว่าสิ่งที่จะเป็นรูปธรรมแน่นอนเลยในปี 2565 นี้ก็คือในส่วนของลู่วิ่งนะคะแล้วก็ลู่
ค่ะ ปั่นจักรยาน
จัดปั่นจักรยานค่ะซึ่งเราก็จะได้เห็นแล้วก็อาจคาดว่าจะเสร็จในช่วงปลายปี 2565 นี้นี่ก็เป็นสิ่งแรกนะคะในการเริ่มพัฒนาบึงบรเพชรแล้วก็ในส่วนของโซนอื่นๆเนี่ยที่เราไล่เลียงให้คุณผู้ชมได้ฟังไว้เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีการพัฒนาไปต่อเนื่องแล้วก็จะทยอยทำไปนะคะทยอยทำไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อแล้วเสร็จเนี่ยเชื่อว่าจะกลายที่นี่เนี่ยจะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วก็จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ
ใช่ ตื่นเต้นมากเลยค่ะอยากมาออกกำลังกายไวๆ
มันก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายด้วยถ้าหากว่าลานวิ่งลานปั่นจักรยานแล้วเสร็จเนี่ย คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะที่อยู่ ในเมืองนครสวรรค์อยากจะมาสูดบรรยากาศที่สดชื่นนะคะเพราะบรรยากาศเราก็มีแต่ต้นไม้มีธรรมชาติมาออกกำลังกายที่นี่มาปั่นจักรยานมาวิ่งที่นี่แล้วก็ยังเป็นโอกาสให้กับชาวบ้านรอบๆบึงหรือว่าประชาชนที่อยู่รอบบึงเนี่ยได้มีสถานที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ได้มาออกกำลังกายที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็มีทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ภาพรวมของปริมาณแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในภาคเหนือแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์กันสักนิดนึงค่ะ โดยสถานการณ์ภาพรวมของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะข้อมูลทางอุทกวิทยาหน่วยงานต่างๆค่ะก็มีการสรุปสถานการณ์ภาพรวมของลุ่มน้ำเจ้าพระยาออกมานะคะโดยข้อมูลจากสถานีวัดระดับน้ำภายในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็พบว่าระดับน้ำปริมาณการไหลและก็เปอร์เซ็นต์ความจุลำน้ำมีค่าลดลงทั่วทั้งจังหวัดนะคะซึ่งก็เป็นผลมาจากปัจจัย3ปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งก็คือปัจจัยเรื่องของปริมาณฝนที่ตกสะสมนะคะตอนนี้มีปริมาณลดน้อยลงก็ทำให้ภาพรวมทางลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะมีระดับน้ำแล้วก็เปอร์เซ็นต์ความจุของลำน้ำลดลงอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังน้ำน้อยหรือ 30-50% ของความจุลำน้ำค่ะ ส่วนปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของสภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยตอนนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะและปัจจัยที่3ค่ะเรื่องของอัตราการระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะคะที่ปัจจุบันมีการปรับค่าอยู่ที่85ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะหรือว่าถ้าหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.65% ของอัตราการระบายสูงสุดค่ะ
ค่ะกับสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันนะคะเรายังคงต้องปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดนะคะ ด้วยมาตรการใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะค่ะ
และสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการที่นี่อบจ.ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประจำในทุกวันศุกร์นะคะทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมนะคะทางช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ